สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ Roong อยู่โรงแรมนี่นะคะ นี่อยู่ชั้นสูงสุดเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณที่จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ แต่เสียงเครื่องบินนะคะ จะบอกไว้ว่าเครื่องบิน มาแล้วค่ะ มันติดสนามบินนะคะเนาะนี่มาแล้วเดี๋ยวจักหน่อยมันก็บินมาใกล้ๆค่ะรอเบิ่งเห็นบ่คะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อันเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อยู่คนละฝั่งนะคะ Roong อยู่โรงแรมนี่แหละค่ะ นี่ชื่อโรงแรมนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ โอ้ บินไกลมากเลยนะคะ ตึกนี้ Roong อยู่ชั้น ชั้นที่สิบสองนะคะ ชั้นสิบสองนะคะ อ่า ฝั่งนู้นมันก็จะสูงกว่านะคะเนาะ โรงแรมนี้แพงมากเลยนะคะ Roong หาที่อยู่บ่ได้นะคะเนาะ ก็เลยต้องได้เข้ามาพักที่นี่นะคะ นี่ย่างลงไปก็เป็นทะเลนะคะ ติดทะเลนะคะ เห็นบ่คะฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนะคะ โรงแรมนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ชื่อโรงแรม Club Hotel นะคะ Sera นะคะ พระจันทร์เด้อค่ะ ดวงอันเห็นบ่ไฟทางนั้น พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ สบาย นี่ นั่นนะคะ เห็นบ่คะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ Roong สิไปนอนแล้วค่ะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ Roong ก็สิ ออกเดินทางอีกนะคะ เดินทางบ่แม่นออกเดินทางดอก สิ ไปหาย่างเลาะเบิ่งหยังจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่ามานี่ มาอยู่บัดนี้บ่ทันได้ไปทางไหนเลยค่ะ อืม เห็นเด็กน้อยเล่น คนหลายหลายนะคะ แพงแต่ก็ยังคนหลายคืนหนึ่งนะคะ เข้าพักที่นี่นะคะ คืนหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ที่ Roong อยู่ห้องที่ Roong อยู่ตอนนี้นะคะ คืนหนึ่งนะคะ สี่ร้อย ยูโรนะคะ เป็นเงินยูโรนะคะ สี่ร้อยยูโรนะคะ ต่อคืนนะคะ ทุกคนค่ะ พวก Roong ก็สิว่าจะพากันอยู่คืนเดียวก็พอแล้วค่ะ Roong สิย้ายไปอยู่โรงแรมทางพู้นค่ะ ทุกคน พู้นเห็นบ่ ฝั่งทางนู้นนะคะ นู่นๆๆฝั่งทางนู้นนะคะ จะไปอยู่อันขึ้นไปอีกนะคะ ก็ คืนละพันสองนะคะ พันสอง หนึ่งพันสองร้อยลีรานะคะ ประมาณสองพันกว่าบาทนะคะ สองพันสี่นะคะ ตีเป็นเงินไทยแล้วนะคะ นี่ทุกคน ลุงจะบอกว่าของเด็ดลุงนะคะ เสียดายโรงแรมเอาไส้กรอกขึ้นมาโรงแรมห้าดาวเขา แต่ก็บ่ได้เฮ็ดกินเนาะค่ะ เพราะว่าลุงสั่งพี่คนไทยอยู่ในอั่นตุรกีนี่มา ตอนแรกลุงว่าสิไปได้บ้านพักที่มีครัวมีหยังจั่งซี้แหมค่ะ เป็นบ้านเนาะ สรุปแล้วจองบ่ได้ค่ะ เจ้าของบ้านเขาบ่อันนี้แหมค่ะ บ่ตอบกลับมาเนาะ เสียเงินไปทาง อ่า ทางอากาดา Agoda นะคะเนาะ แต่ยังบ่ทันได้เงินคืนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เสียเงินไปแล้ว แต่บ่ทันได้ อั่น บ่ได้ห้องพักแหมค่ะ นี่ ไส้กรอกอีสานลุงเอามาตากแดดไว้นะคะทุกคน ลุงบ่ได้เปิดไฟเนาะ มันสิแนมเห็นบ่ลุงบ่ได้เปิดแฟลชนะคะเนาะ ที่ลุงถ่ายนี่บ่ได้เปิดแฟลชเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ มาอีกแล้วค่ะเครื่องบิน เครื่องบินบินมันติดสนามบินนะคะ สนามบินจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะทุกคน นู้นเห็นบ่คะ เห็นไฟบ่คะ นี่สนามบินจะอยู่ใกล้ๆทางนี้นะคะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้จั่งใดลุงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจลุงด้วยเด้อค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยลืมบอกว่าลุง ลุงไปได้บักฮุ่งมานะคะทุกคน มะละกอ น้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ กะปินะคะ จากพี่คนไทยที่อยู่ในอั่นเมืองอัน อัน อันตาเลียนะคะ อันตาลีเนาะ อันตาเลียนะคะเนาะ ประเทศนี้เขาสิออกเสียงอันตาเลียนะ เพราะว่าลุงเห็นหลายคนก็สิเอิ้นจั่งซี้แหม อ่า ไปได้มานะคะ ได้ไส้กรอกมาพร้อมนะคะเนาะ <laughs> ทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ ตอนนี้ลุงก็สิไปนอนแล้ว เที่ยงคืนแล้วนะคะ สิตีหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สงสัยสินี่แหละ ตั้งแต่ไปเช่าโรงแรมหลายๆที่มา มีที่นี่แพงสุดนะคะ ที่ที่ลุงเคยอยู่มานะคะ